ดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมา random นะมาดูพลังงานความรักของเพื่อนๆกันนะคะว่า เป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆของเราในคลิปนี้ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างพลังงานตัวตนของคุณ อ่าตอนนี้คุณน่าจะมีการสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะคนที่เขาแบบ ให้ความสนใจคุณมากๆนะคะคือมีการได้พูดคุยกันแล้วแหละนะนกมองว่าอย่างนั้นนะคะคุณอาจจะเจอกันผ่าน กลุ่มเพื่อนนะคะสังคมหรือว่าโลกออนไลน์ก็ได้นะเจอกันผ่านงานต่างๆเนาะ นกมองว่าคือมีมีความรู้สึกดีๆต่อกันมีการพูดคุยกันแบบ พิเศษพิเศษอะไรอย่างเงี้ย มีมีข้อความที่แบบทำให้ยิ้มได้นะประมาณนั้น พลังงานของคุณนะคะ เมื่อกี้ไพ่ใบนี้ก็พยายามที่จะขึ้นมาเนาะนกมองว่าพลังงานของคุณอะในช่วงนี้คุณคุณดูแบบมีแบบ ความทรงเสน่ห์นะ มีมหาเสน่ห์มากๆนะคะนะแล้วก็ ดึงดูดใจเนาะเป็นคนที่ดูน่าค้นหานะคะแล้วก็ คุณอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะในช่วงเวลานี้แล้วก็เป็นคนที่แบบ ดูน่าหลงไหลมากๆนะคะ อืมพลังงานไพ่ใบนี้ก็เป็นพลังงานของคนที่แบบ เป็นความรักแบบเพศเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะเป็น เป็นพลังงานที่คุณรู้สึก รู้สึกดีอะในช่วงนี้ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของหัวใจเนาะ อาจจะมีใครมาทำให้คุณรู้สึก ชุ่มชื่นหัวใจนะคะรู้สึกแบบว่าหัวใจคุณมีพลังนะเออเนาะ รู้สึกว่าอืมพิเศษนะคะ รู้สึกพิเศษกับใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย มาดูซิความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะนกมองว่าเป็นคนใหม่ๆนะที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ คุณเป็นคนที่แบบว่าเนี่ยพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะพลังงานไพ่ใบนี้หรือว่าเป็นพลังงานของของคนเก่งคนที่แบบ มีความสามารถเนาะ เป็นคนที่แบบเลือกได้นะ อืม เหมือนคุณก็ไม่ได้ที่จะแบบ เปิดขนาดนั้นน่ะคุณค่อนข้างที่จะหวงแหน หัวใจของคุณมากๆนะ อืมสวยหล่อนะคะเลือกเลือกได้อะไรประมาณนั้น เนาะ พลังงานของคุณ มีคนที่ อยากจะทำให้คุณเนี่ยนะ เออ มีความตื่นเต้นเนาะ มีความแบบว่ากระตือรือร้นที่อยากจะสานความสัมพันธ์นะคะ นะ เนี่ย คือปกติคุณก็อยู่ของคุณได้นะ แล้วก็เก็บหัวใจของคุณเอาไว้นะ แต่พอคนคนนี้เข้ามานะคะ ทำให้โลกของคุณเนี่ยนะ มันมีความสว่างไสว มีความอบอุ่นใจมากขึ้นก็ได้นะ ทำให้คุณอยากจะแบบ อืม เริ่มใหม่นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ เขาอาจจะเข้ามากระตุ้นคุณนะคะ นกมองว่ามีการได้เริ่มต้นแล้วนะ ไพ่เด็กถือไม้เนี่ยนะ การเริ่มต้นพูดคุยกัน มีแล้วนะคะ อืม ตัวคุณเองนะ นกมองว่า บางคนเนี่ยคือเปิดใจยากมากนะ หรือไม่อยากเปิดใจเลยก็ได้สำหรับบางคนน่ะ คือปิดใจนะคะ ไม่อยากที่จะแบบ เสียใจอะไรอีกแล้วอะในเรื่องความรักนะ อืม คุณผ่านอะไรมามากมายนะคะ พลังงานของคุณเนาะ เป็น เป็นอะไรที่แบบว่าคุณผ่านมันมาได้แล้ว แล้วคุณก็ ก็ไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกนะคะ ขอดูไพ่ห้าเหรียญเนาะ อืม นกมองว่าคุณอยู่กับเพื่อนคุณก็มีความสุข นะ มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของหัวใจก็ ไม่ได้รีบนะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ที่มาทำให้คุณรู้สึกแล้วก็หวั่นไหวนะ อืม คิงเหรียญนะคะ เขาก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะ คนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีคนให้ความสนใจเขามากๆ เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ทรงเสน่ห์เลยแหละนะ เขามีเสน่ห์ค่ะ คนคนนี้เนาะ พลังงานของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีคนเข้ามาชอบมารุมมาตุ้มเขา อืม เขามีความเป็นตัวเองสูงนะคะ คนคนนี้ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ Sixth Sense จิต จิตสัมผัสนะคะ อืม เป็นชาวธาตุดินได้ ธาตุน้ำนะคะ ชาววันจันทร์ ชาวธาตุลมนะ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ พลังงานของเขา เขาเป็นคนที่ดูแบบ อ่อนโยนนะคะ อบอุ่นมากๆเลยอะ่ะ เขาเป็นคนที่แบบ ชอบอะไรที่ เป็นในเรื่องของความรู้สึกนะ เขาใช้ความรู้สึกมากๆนะคะ สำหรับคนคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ให้สองเหรียญ อืม คือจริงๆอาจจะด้วยความที่ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เดี๋ยวขอดูนะ เขาอาจจะไม่แน่ใจก็ได้นะว่าว่าคุณเนี่ยรู้สึกอะไรกับเขาไหมนะคะ นกมองว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกแบบเออมั่นใจว่าตัวของคุณเนี่ยจะชอบเขาหรืออะไรไหม เขามีความลังเลไม่แน่ใจนะคะอืมเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาด้วยนะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบแฮปปี้มีความสุขนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็แบบโคตรจะมีความสุขเลยอะไรเงี้ย คุณมีพลังงานดีๆกับตัวเองนะ คุณอยู่ได้คุณดูสงบนะ คุณดูสง่างามนะคะไพ่ใบนี้เนาะ อืม นกมองว่าคุณมีเสน่ห์แล้วก็ดู ชวนน่าหลงไหลสำหรับเขามากๆ แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบ นกมองว่าคุณ คุณทั้งคู่เนี่ยนะ มีความแบบ อาจจะศีลเสมอกัน มีความเหมาะสมกันนะคะ นะ มีความเป็นคู่สร้างคู่สมเนาะ เป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็สง่างามด้วยกันทั้งคู่ และมีพลังงานของคนที่แบบเลือกได้นะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง แล้วเป็นคนที่แบบเห็นคุณค่าในตัวเองอะนะ ไพ่ Devil นะ อ่า ใช่ค่ะ ไพ่ Devil เนี่ย เขาหลงไหลคุณมากนะคะ เขาอาจจะแบบ แอบคลั่งไคล้คุณอยู่ก็ได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ เปิดเผยนะคะ หรือบอกความรู้สึกของเขา หรือเขาไม่ได้บอกก็ได้นะ เหมือนกับเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ แอบ crazy คุณอยู่ คลั่งไคล้คุณอยู่ก็ได้นะคะ นะ นกมองว่าเขารู้สึกว่าคุณดึงดูด เขามากๆ เป็นพิเศษนะ King of Swords เขาเป็นคนฮอตจริงๆนะคะ อยู่ในจุดที่เลือกได้ แต่เขาก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ เขาอาจจะรอดูคุณอยู่ก็ได้ว่าคุณจะสนใจเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาก็มีคนมาสนใจเยอะเนาะ ขอดูนะคะว่า action ของเขาเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนคนนี้นกมองว่า เขา ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ถ้าเขาเป็นคนที่มีอดีต เขาก็เหมือนกับเขาอยากเดินหน้ากับชีวิตของเขาแล้วนะคะ อยากจะมีความรักครั้งใหม่ อยากเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วอะไรเงี้ย แล้วตัวเขาเองเนี่ยนกมองว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบโฟกัสที่คุณมากๆนะ คุณดู so hot คุณดูน่าดึงดูดใจสำหรับเขามากเลยอะ แม้ว่าเขาจะมีใครเข้ามาชอบมากมายนะคะ นกมองว่าตัวคุณคือน่าสนใจที่สุดสำหรับเขานะ เขาจับจ้องจ้องมองมาที่คุณนะ เขาไม่ เขาไม่สนใจใครเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณพิเศษนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ action ของเขาเขาอาจจะแบบ มองคุณด้วยสายตาที่แบบเขาหลงไหลแล้วก็ คุณดึงดูดเขามากอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะสื่อสารให้คุณได้รู้นะคะผ่านการกระทำต่างๆ ที่เขาอยากจะสื่อสารให้คุณรู้นะคะว่าเขามีความสนใจในตัวคุณมากแค่ไหนนะคะ อืมไพ่เจ็ดถ้วยนะคะนกมองว่าเป็น อืมไพ่ใบนี้เนาะ action ของเขาอะ คุณเกี่ยวข้องกับคนไกลได้นะคะหรือว่าเจอกันผ่านโลกออนไลน์ไพ่เจ็ดถ้วย ก็คือเหมือนกับเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะที่จะแบบปลดปล่อยความกลัวนะคะหรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะทำให้คุณน่ะ รู้สึก ลดความกังวลใจนะคะหรือแบบปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลัวต่างๆก็ได้เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักนะคะ นะ อืมเขาจะเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรอมานานก็คือความรักครั้งนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้คบกันนะสำหรับไพ่สองถ้วยเขาอยาก เขาอยากคบกับคุณอะอยากเป็นแฟนอยากเป็นคนรักนะคะเนาะอาจจะถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือกแล้วนะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรเขาอาจจะต้องเลือกแล้วนะคะว่า คนคนนั้นนะคะก็คือคุณคนที่สำคัญแล้วก็พิเศษต่อใจเขามากๆนะนี่ก็เป็น action ของเขานะคะที่จะเกิดขึ้นเนาะ นกมองว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกที่แบบ คิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะรู้สึกพิเศษรู้สึกว่า หยุดคิดถึงกันไม่ได้นะคะมีความพิเศษอยู่ในนั้นก็อาจจะด้วยความเป็นเนื้อคู่ก็ได้นะคะไพ่สองถ้วยนะคือ มันถึงเวลาแล้วอะนะที่คุณและเขาจะต้องมาเจอกันนะคะ เนาะก็เป็น ความดึงดูดที่พิเศษ กว่า คนอื่นๆเนาะ เป็นพลังงานของเนื้อคู่นะคะที่ที่มีความพิเศษที่มีความแตกต่างนะไม่เหมือนใครนะคะ ประมาณนี้นะคะนกมองว่าความรักของคุณในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้มีโอกาสมากๆเลยที่จะได้คบกันนะมีโอกาสมากๆเลยที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์กัน ในอนาคตนะคะเป็นความรักที่แบบว่าจับมือแล้วก็เดินไปต่อด้วยกันได้นะคะเป็นความรักที่ดูแบบอบอุ่นนะคะแล้วก็ มั่นคงเนาะมีความเชื่อมั่นในกันและกันไม่ปล่อยมือกันไปไหนนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังนะใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณก็สามารถที่จะแอดไลน์นะคะเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกการรับชมรับฟังทุกการ support เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะสวัสดีค่ะ